ถ้าเกิดเข่ามันเสื่อมแล้วเนี่ยเวลาเดินเนี่ยขานะขามันโก่งออกนะกล้ามเนื้อตรงเนี้ย กล้ามเนื้อด้านในเนี่ยมันมันค่อนข้างอ่อนแรงทำให้กล้ามเนื้อด้านนอกเนี่ยมันมัน ทำงานหนักมันเลยโก่งออกนะวิธีวิธีแก้คือใช้หมอนข้างนะเราบริหารได้นะการบริหารท่าแก้ แก้ขาโก่งก็คือต้องหนีบหมอนหนีบเพื่อให้กล้ามเนื้อด้านในมันทำงานอย่างนี้นะฮะหนีบหนีบมันแน่นนะ อย่างนี้นะ พอหนีบเสร็จแล้วเนี่ย เรากระดกปลายเท้าขึ้น นะแล้วยกก้นขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องสูงมากนะ เราก็ค้างไว้ลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยเอาลงนะค่อยเอาลงหมดเลยแต่ตัวนี้หนีบไปอยู่นะการหนีบเพื่อเพิ่ม กำลังกล้ามเนื้อหุบขานะให้ให้มันทำงานตัวนี้จะได้หย่อนนะง่ายๆนะหนีบ กระดกยกค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างเงี้ยครั้งที่สอง ทำสิบครั้ง นะแก้ได้โอเค